มาแล้วนะครับ เราจะทำการใส่ถ่านเข้าไปนะครับ2ก้อนนะครับ เป็น CR123A นะครับ ปึ๊บนะครับปิดฝาไหมยังไม่ปิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแดงเขียวสลับกันนะครับ อันนี้คือปกตินะครับ ที่เขากำลังจะบูตตัวเองขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาเพิ่มเขาเข้าสู่แอปพลิเคชัน Hikconnect นะครับ เราจะ กดเพิ่มอุปกรณ์ใหม่นะครับ แล้วก็สแกน QR code นะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องรออุปกรณ์ นิดนึงนะครับ อาจจะใช้เวลา สักครู่นะครับในการต่อนะครับ เมื่ออุปกรณ์บูตติดดีแล้วนะครับ ก็จะมาสู่หน้านี้นะครับ เขาก็จะแจ้งว่าเป็นไฟโหมดสีแดงกับสีเขียวสลับกันนะครับ เดี๋ยวเราดูก็ปิดฝานะครับ แล้วเราก็จะมาทำที่ตัวแอปต่อนะครับ เราเมื่อเป็นไฟแดงเขียวแล้วให้เรากดที่ตัวอักษรสีน้ำเงินนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะพาไปต่อ Wi-Fi นะครับ ที่มี serial ของอุปกรณ์อยู่นะครับ อันนี้ก็รออุปกรณ์เชื่อมต่อนะครับ ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ กดเชื่อมต่อได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะพาเรามาหา ตัว Wi-Fi ที่เป็นคลื่น 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับ เราก็หา Wi-Fi ที่อยู่ในบ้านเรานะครับ ที่เป็นคลื่น 2.4 นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอกรอกรหัสสักครู่นะครับ เมื่อกรอกรหัสเสร็จแล้วเรากดตกลงนะครับ แล้วก็รอนะครับ แล้วรอสักครู่นะครับ ปิ๊บปิ๊บอย่างนี้คือเกาะ Wi-Fi เรียบร้อยนะครับ สีเขียวกระพริบเสร็จแล้วนะครับ ก็เรากดถัดไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเข้ามาสู่แอปพลิเคชันแล้วนะครับ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ refresh เสร็จแล้วก็ออนไลน์มาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับจะออนไลน์มาแล้วนะครับ หน้าเว็บจะแสดงช้าหน่อยนะครับ เนื่องจากเป็นอุปกรณ์ใหม่นะครับกำลังมีเฟิร์มแวร์บนไฮนะครับ แจ้งขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเริ่มมีแจ้งเตือนแล้วครับ อันนี้แจ้งว่าปิดฝาไม่สนิทนะครับ เดี๋ยวผม ปิดใหม่อีกรอบนึงก่อนนะครับปึ๊บ น่าจะแน่นแล้วนะครับ กระพริบแล้วนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็มอนิเตอร์ในแอปพลิเคชันได้นะครับ รวมถึงส่งการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เดิมนะครับ ที่มีอยู่นะครับ ก็คือตัว S3E นะครับขีด R นะครับ ที่จับคู่กันได้นะครับ ว่าเราจะเอามาจับคู่กันอย่างไรนะครับ
นะครับ จากนั้นนะครับเขาจะยังไม่เข้าสู่โหมด pairing ที่เป็นตัว Interlink pairing นะครับ ให้มากด 5 วินาทีนะครับ ให้มีเสียงดัง 3 ปิ๊บ เขาก็จะเข้าสู่ pairing mode นะครับ จากนั้นก็ง่ายๆนะครับ ให้ทำทีละตัวนะครับสำหรับตัวลูกนะครับ ข้อสำคัญเลยนะครับ ต้องทำทีละตัวนะครับ ก็ใส่ถ่านนะครับผม เขาจะเข้าสู่ pairing mode ปกติเลยนะครับผม เขาก็จะไป pairing กันเอง จะมีเสียงดัง2ปิ๊บนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ตัวต่อไปนะครับผม ต้องทำทีละตัวนะครับ ข้อสำคัญเลยก็คือต้องทำทีละตัวนะครับ จากนั้นก็ ใส่ถ่านตัวสุดท้ายนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมก็ถ้าทิ้งไว้ 60 วินาทีก็จะ หยุดโหมด pairing mode นะครับ หรือว่าจะเคลียร์ pairing mode ก็กดค้าง 5 วินะครับผม เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราจะทดสอบว่าเอ๊ะตัว Interlink Function เนี้ยมันจะทำให้ alarm พร้อมกันหรือไม่นะครับ ผมก็กดค้าง 10 วินะครับ แล้วก็อีก 5 วินะครับ ตัวนี้ ทั้งหมด 10 วิ เพื่อจะ activate tester นะครับ มันก็จะ alarm ทุกตัว นะครับ โอเค ก็หมายความว่าสิ้นสุดนะครับ การตั้งค่านะครับผม